จังหวะระทึกเร้าใจ พร้อมท่วงท่าที่โยกย้ายไปตามเสียงกลอง ความคึกคักสนุกสนานคือเสน่ห์ของดนตรีบาตูคาดา ดนตรีสไตล์แอฟริกันบราซิเลียน และเป็นเอกลักษณ์ของ Bloco Malagasy คณะตีกลองจากมาดากัสการ์ที่ใช้แสดงมาแล้วในหลายประเทศ ซึ่งนักแสดงทั้งหมดไม่ใช่มืออาชีพ หากแต่เป็นเด็กผู้หญิงยากจนทางตอนใต้ของมาดากัสการ์ที่ฝึกกลองเพื่อเดินทางมาบอกเล่าปัญหาของเด็กและผู้หญิงในมาดากัสการ์
Between people from Africa and people from Asia. So it's important that this group is composed by women,
โลแมงโก นี ตัวแทน มูลนิธิโคโคนัทวอเตอร์ องค์กรช่วยเหลือ เด็กและผู้หญิงเล่าว่า
and we are here.
ที่แอฟริกาเด็กๆไม่ได้เรียนหนังสือ และมีปัญหาท้องก่อนวัยอันควร การฝึกตีกลองทำให้เด็กและผู้หญิงมีกิจกรรม ทำให้พวกเธอรู้สึกถึงคุณค่าและความภาคภูมิใจในตัวเอง มีความมั่นใจมากขึ้น
So yeah, it's really a wonderful show, sure.
แคทเธอรีน ดูบี้ ครูสอนภาษาฝรั่งเศส ที่ได้ชมการแสดงนี้เป็นครั้งแรก ก็รับรู้ถึงความสุขและพลังของผู้แสดง ที่แสดงออกผ่านการตีกลองได้อย่างน่ามหัศจรรย์
อะเพราะว่าเขาทั้งแบบเขาดูความสนุกไปด้วยแล้วก็มี power ที่แบบว่า
ใช่แล้วท่าเต้นซึ่งแบบ <laughs> สายเอวอะไร
ใช่เราก็ยังอึ้งว่าเออเขาทำได้ไงเพราะตั้งแต่ ดูมาครึ่งชั่วโมงแล้วยังแทบไม่ได้หยุดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตลอด 30 นาที ใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเด็กสาว แสดงถึงพลังความตั้งใจที่ต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักไม่น้อยกว่า 1 ปี Bloco Malagasy ออกทัวร์ปีละ1ครั้ง โดยปีนี้เลือกไปที่ประเทศสเปน กัมพูชา ก่อนจะมาปิดท้ายที่ประเทศไทย